สวัสดีครับ จากร้าน NRshop bowin ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อแอปสำหรับกล้องรุ่นนี้ครับผมกล้องรุ่นนี้สำหรับลูกค้าที่ติดตั้งไปนะครับ รุ่นนี้จะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง ใส่ซิมได้ สามารถเปิดดูออนไลน์ และตำแหน่งของกล้องหรือตำแหน่งของรถได้นะครับ สามารถดูย้อนหลังผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ วิธีใช้งานนะครับ ตัวกล้องเนี่ยอัตโนมัติทุกอย่างนะครับ วิธีจะเชื่อมต่อกล้องตัวนี้นะครับ ให้ลูกค้าดาวน์โหลดแอปที่ชื่อ Cloud DVR นะครับ Cloud DVR หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ใน App Store หรือ Play Store มีนะครับApp Store หรือ Play Store ไปที่ Play Store App Store ค้นหาตัวนี้นะครับ Cloud DVR เสร็จแล้วก็กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จเข้ามาในแอปนะครับ ตัวแอปจะให้ create account ก่อนนะครับ แล้วก็ create account ไปนะครับเดี๋ยวผม create ไปพร้อมๆกันเลยนะครับNRshop bowin Create Account เสร็จตัวแอปจะเด้งเข้ามาให้เราสแกนกล้องนะครับ หมายถึงเชื่อมต่อกล้องนะครับ ให้เราไปที่ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องมันจะมีปุ่มอยู่ข้างกล้องฝั่งนี้นะครับ มี 2 ปุ่ม ปุ่มบนสุดนะครับ กดปุ่มบนสุดไปเรื่อยๆ ให้มันขึ้นหน้า QR code นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มในแอปตัวนี้นะครับ สแกน device นะครับ แล้วก็สแกนไปที่ QR ปึ๊บเชอได้ไม่เออไม่เออไม่เออเดี๋ยวขออนุญาตเข้าแอปใหม่ปึ๊บพอเราสแกน QR ได้นะครับ ตัวกล้องจะเด้งขึ้นมาให้เรากด
Confirm in 5 seconds.
ยอมรับเราก็กดยอมรับที่ปุ่มบนสุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมสแกนใหม่ให้ดูนะครับสแกนปุ๊บปึ๊บนี่ตัวกล้องจะนับถอยหลังให้เรากดยืนยันนะครับ เราก็กดที่ปุ่มบนสุดตรงนี้นะครับ พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บตัวแอปจะมีกล้องโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเครื่องหมายถูกติ๊กถูกขึ้นตรงนี้นะครับแปลว่าเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ เชื่อมต่อได้แล้วทำอะไรได้บ้าง เราก็กดย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไปเลือกตรงนี้ DVR นะครับแล้วก็เช็คดูอีกที device แล้วก็ดูตรงนี้อันนี้กล้องเรานะครับ จิ้มถูกเข้าไป แล้วก็เลือกกดดูภาพตรงนี้นะครับ เครื่องหมายเล่นจะได้ภาพเรียลไทม์มาจากการเชื่อมต่อผ่าน 4G นะครับ ตัว 4G ก็จะเร็วจะช้าภาพก็จะ delay ตามนั้นเลยครับ ถ้าเน็ตเร็วหน่อยก็จะเร็วหน่อย ถ้าเน็ตช้าหน่อยก็จะ delay หน่อยนะครับ ส่วนตำแหน่งของรถอันนี้ผมอยู่ในใต้อาคารนะครับ ตัวกล้องก็จะจับสัญญาณ GPS ไม่ได้ สถานะก็จะขึ้นแบบนี้ สถานะจะขึ้นแบบนี้เป็นสัญญาณ GPS กากบาทนะครับ ถ้าอยู่ในรถใต้ฝาเปิดตัว GPS ไม่ขึ้นกากบาทแบบนี้ตำแหน่งของรถในแอปก็จะโชว์ขึ้นมาด้วยนะครับ ว่ารถอยู่ตำแหน่งไหนนะครับอันนี้คือตำแหน่งรถนะครับ อันนี้คือเชื่อมต่อได้แล้วดูเรียลไทม์ดูตำแหน่งรถนะครับ ส่วนถ้าเราต้องการ ดูย้อนหลังวิดีโอจากกล้องนะครับ วิธีการนะครับจะไม่สามารถดูผ่าน ตัว 4G ได้นะครับ เราต้องมาเชื่อม Wi-Fi ก็คือรถต้องมาอยู่ในระยะใกล้กันกับโทรศัพท์นะครับ สังเกตง่ายๆ ดูตรงไหน ดูตรงนี้นะครับ General ปุ๊บ ตรงนี้มันจะขึ้น DVR ไฟล์ไม่สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ วิธีการก็คือเราต้องไปเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับกล้องก่อน ให้เราไปเชื่อม Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ของโทรศัพท์ Wi-Fi ของแอปค้นหา ตัว Wi-Fi ของกล้องจะชื่อเนี่ยครับ FX อะไรสักอย่างจิ้มเข้าไป นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อนะครับ ปึ๊บ สักครู่นะครับ General นี่ถ้าเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ได้แล้วตัวนี้จะขึ้น DVR เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้มันจะมีไฟล์อยู่ในตรง looping เป็นไฟล์ที่กล้องบันทึกเก็บไว้นะครับ เป็นไฟล์ความยาว 1 3 5 แล้วแต่ว่าเราตั้งค่าที่กล้องไว้แล้วเราจะตั้งค่า 1 ไฟล์วิดีโอความยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ที่นี้น่าจะเป็นไฟล์ละ 2 นาทีเนาะ15 18 15 20 15 22 ตัวนี้เราสามารถกดดูย้อนหลังได้นะครับ กดดูย้อนหลังในการดูย้อนหลังมันก็จะบอกตำแหน่งรถบอกวิดีโอด้วยนะครับนี่ดูย้อนหลังครับแล้วถ้าต้องการดาวน์โหลดไฟล์นะครับให้เลือกกด select ตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กถูกแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ ตัวไฟล์จะเริ่มดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในโทรศัพท์ พอดาวน์โหลดเก็บไว้ในโทรศัพท์ไฟล์ในโทรศัพท์จะอยู่ที่คลังภาพเราก็สามารถส่งลงส่งไลน์อะไรได้หลังจากดาวน์โหลดมาเก็บไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับการดาวน์โหลดไฟล์การเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi แล้วก็การเชื่อมต่อแบบ 4G นะครับ ส่วนการตั้งค่าจะอยู่ที่หน้า Setting ปกติถ้าติดตั้งจากทางร้านทางร้านจะตั้งค่าให้ครบทุกอย่างแล้วลูกค้าไม่ต้องตั้งอะไรแล้วนะครับก็มีแค่เชื่อมต่อผ่าน 4G หรือเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ ประมาณนี้ครับสงสัยเพิ่มเติมตรงไหนก็แวะเข้ามาหรือทักไลน์มานะครับขอบคุณมากครับ